สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูพิยุอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากที่ได้เรียนกันไปแล้ว2คลิปนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะจดบันทึกความรู้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และในวันนี้คุณครูก็มีคลิปความรู้มาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อน แล้วให้นักเรียนลองทายดูนะคะว่า เพลงที่คุณครูนำมาให้นักเรียนฟังในวันนี้ จะเกี่ยวข้องกับที่คุณครูจะสอนเรื่องอะไร ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน ออ่างนำมีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยากจำเอาไว้มีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยากอักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน หอหีบนำอักษรแปดตัว หญิงหยิบแหวนรู้หอหีบนำอักษรแปดตัวนี้มีเหงื่อไหล อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเพลงไปแล้ว ใครพอจะทราบบ้างคะว่า วันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องอะไร ค่ะสำหรับในวันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของคำอักษรนำนะคะ ให้นักเรียนเตรียมจดบันทึกความรู้ให้พร้อมนะคะ แล้วเราไปชมคลิปความรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
คำที่มีอักษรนำ คือ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมสระเดียวกัน บางคำออกเสียงพยางค์เดียว บางคำออกเสียงสองพยางค์ 1. อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียว คือ คำที่มี หอ นำอักษรต่ำ เช่น งองู นอหนู ยอหญิง มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ตัวอย่างคำนะคะ หงาย ย่า หน้า หมอ หยิบ เหรียญ หลาย ไหว้ หลง นกหวีด ผู้หญิง 2. อักษรนำที่ออกเสียงสองพยางค์ ได้แก่ คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำ และคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำ พยางค์แรกออกเสียง อะ กึ่งเสียง พยางค์ที่สองออกเสียงแบบมี หอ นำ ตัวอย่างคำ ขณะ ขนาด ถล่ม สง่า สไล สมาน สลาก สวัสดี ช่วยกันดูรูปภาพคำหอนำนะคะ ภาพที่1ค่ะ ภาพนี้เด็กๆรู้จักไหมคะ เคยเห็นหรือเปล่าเอ่ย คำตอบคือ ข้าวหลามค่ะ ซึ่งคำว่าข้าวหลามเป็นคำที่มีหอนำลอนะคะ ภาพที่2 ภาพนี้คืออะไร ไว้ใช้หนุนนอน รู้จักไหมคะ คำตอบข้อนี้ก็คือ หมอนนะคะ ซึ่งคำว่าหมอนเป็นคำที่มีหอนำมอค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ภาพที่3 คือใครคะ เด็กๆรู้จักไหม หลายๆคนคงเคยเห็นนะคะ คำตอบข้อนี้คือ หมอค่ะ ซึ่งคำว่าหมอจะมีคำหอนำมอนั่นเองค่ะ ภาพที่4 ภาพนี้คืออะไร สีขาวๆตัวใหญ่ๆ คืออะไรคะ คำตอบคือหมี หมีนะคะ หมีมีคำหอนำมอค่ะ ภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้คืออะไร มีหลายเล่มมากเลยอยู่บนชั้นวางนะคะ ภาพนี้คือหนังสือนั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าหนังสือมีคำหอนำนอนะคะ ภาพนี้เด็กกำลังทำอะไรอยู่นะ ท่าทางสบายเชียว คำตอบข้อนี้ก็คือ หลับนะคะ เขากำลังหลับอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่าหลับมีคำหอนำลอนะคะ ภาพต่อไป สีสวยจังเลย ตัวนี้มันคือตัวอะไรนะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ คำตอบคือหนอนนะคะ ซึ่งหนอนมีหอนำนอนั่นเองค่ะ ภาพนี้เป็นผักชนิดหนึ่ง เด็กๆเคยทานไหมคะ ผักอะไรนะ คำตอบก็คือกะหล่ำปลีนะคะ ซึ่งคำว่ากะหล่ำปลีคำหอนำก็คือหอนำหล่อนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง หลายๆคนชื่นชอบนะคะ มันคือองุ่นนะคะ ซึ่งองุ่นเวลาเป็นคำอ่านเนี่ย ก็จะเป็นคำที่ออกเสียงหอนำงอนะคะ ภาพต่อไปกำลังนอนน่ารักเชียว ตัวนี้คืออะไรคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ มันคือหมูนะคะ หมูหอนำมอค่ะ นี่ภาพต่อไป ตัวนี้ตัวอะไรนะ เคยเห็นหรือเปล่าเอ่ย ตัวนี้มันเรียกว่า เรียกว่าอะไรนะ จิ้งหรีดนะคะ จิ้งหรีด คำนี้จะเป็นคำหอนำรอนะคะ สรุปคำอักษรนำนะคะ คำที่มีอักษรนำออกเสียง พยางค์เดียว คำที่มี หอนำ เช่น หลับ หงาย ไหว้ เหรียญ แหวน หนีบ หมอ แหงน คำที่มีอนำยอ มีคำว่า ยา อยู่ อย่าง อยาก คำที่มีอักษรนำ ออกเสียงสองพยางค์ อักษรสูงนำอักษรต่ำ เช่น สนิท สลึง ขนาด ฉลู อักษรกลางนำอักษรต่ำ เช่น ตลาด จรวด กนก จมูก อาราม
สำหรับคำอักษรนำแบบที่อ่านออกเสียงสองพยางค์หรืออะกึ่งเสียง คุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของการเขียนคำอ่านนะคะ โดยเมื่อเราจะเขียนคำอ่าน เราจะเพิ่มสระอะในพยางค์หน้า ส่วนพยางค์หลัง เราก็จะเพิ่มหอหีบเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะ ตลาด อ่านว่า ตลาด ปรอด อ่านว่า ปรอด สว่าง อ่านว่า สว่าง เฉลียวฉลาด อ่านว่า เฉลียวฉลาด ทะเลถลาย อ่านว่า ทะเลถลาย อร็ดอร่อย อ่านว่า อร็ดอร่อย นี่ก็เป็นตัวอย่างเพียงบางส่วนนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านและฝึกเขียนบ่อยๆ จะได้เขียนได้อย่างถูกต้องนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปความรู้เรื่องอักษรนำกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้พร้อมๆกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ คำอักษรนำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว ประสมด้วยสระเสียงเดียวกัน โดยจะแบ่งออกเป็น3ชนิดด้วยกันนะคะ 1. อนำยอ 2. หอนำ และ 3. อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงค่ะ สำหรับในวันนี้คุณครูก็มีความรู้มาให้นักเรียนเพียงแค่นี้นะคะ และในสัปดาห์หน้าเราก็จะเริ่มทำแบบฝึกหัดกัน ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดเล่มเสริมให้พร้อมนะคะ สำหรับวันนี้รักษาตัวเองให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิด -19 สวัสดีค่ะ